โอ้ยสนุกเลยเนี่ยวันนี้ก็มาเที่ยว สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ เออดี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  นี่ดูวิวดิ
แล้วอะไรไม่น้อยเธอรู้ไหมคะทุกคนเพราะว่าที่นี่เป็นเซเว่นของทุกคน
วีเซเว่นโอ้โหนี่ สู่มาดากัสการ์นะครับ อันนี้อะไร อ๋อ เฮ้ย แอฟริกาครับ
มองมันมาถึงนี่
ว้าว โอเค เช่ารถที่นี่ก็2 ชั่วโมงนะถ้าเกิดเกินก็ เป็น นาทีนะครับหรือไม่ก็เหมาว่า200 บาทเนี้ย นี่ลิง โอเคไปแล้วนะจ๊ะ
จะเรียกมังกี้
ว้าวตอนนี้อยู่ที่รถกอล์ฟนะครับแล้วก็อยู่ที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะ นี่เราก็มาแบบ
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
มาชมวิวกันดีกว่าเนาะนี่ตรงนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้น้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะ
นี่ข้างหน้าอยู่นี่เห็นไหม
เข้าตาหนู
เออเรามาอย่างนี้เลย นี่ครับมันเป็น Dual View Video นะครับ
อ๋อทุก คนนะคะ เมื่อกี้น้ำเข้าตาหนูนะคะนึกว่าฝนนะคะ
โอ้ เจ๋งอ่ะ
แต่ไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่เลยนะคะ มันคือเหงื่อของหนูที่ตกลงตาเฉยๆนะคะ
ไม่ใช่ค่ะฝนค่ะมันมีเม็ดฝนนิดหน่อย
นี่ อันนี้ค่าเช่านะครับรถเนี่ยก็เป็นรถกอล์ฟนะแล้วรถกอล์ฟซึ่งแบบ2 ชั่วโมง500บวกประกันอีก50 บาทนะครับ
อ๋อเป็นหุบเขาเสือป่ามหัศจรรย์เสือป่า
นี่ มหัศจรรย์เสือป่าครับ เสือป่าได้ขายมือถือป่ะไม่ใช่ สัตว์ป่าหรือเปล่านี่ ว้าวสวยงาม
ใส่รองเท้าแตะ
นี่ถ้าดูว่านี่ในกระจก
ดีนะที่มันไม่ใช่แบบนี้
นี่ครับ
ข้างบนมีกรงเพียบเลย
ว้าว นี่เราจะเดินแบบว่าชมวิวได้เลยเนี่ย
เป็นกรง
อันนี้เราก็
แล้วถ้าเกิดเป็นข้างล่างเนี้ย
ชมวิวกัน
จะเป็นที่จอด
อ๋อ
เห็นไหมมาถึงแล้ว มาถึงแล้ว
มาดูกันนี่
ถึงแล้ว
โชว์เสือหุบเสือป่านะครับทางออกอยู่นี่
ถึงแล้ว ชมฟรีด้วยประมาณ
มาดูกัน
แล้วเราไปทางไหนอ่ะ
เออว่ะทางออก
มาไปทางนั้น
ไหน
ใช่ใช่
ดูเสือเนี่ยเหรอ
ใช่ดูเสือดูเสือ
เหรอ
เรามาดูเสือกันนี่
แล้วเราต้องทำไงเราก็ต้องจอด
มันจะมีรถสองแบบอันนี้เป็น รถกอล์ฟที่มัน
แล้วก็กลับออกไปทางนี้เหรอ
เป็นขบวนน่าจะอย่างนั้น เออ นี่จอดตรงนี้ได้ จอดตรงนี้ได้นี่ โอเค
อ๋อมาแล้ว
เจ๋ง เย่ <laughs> ไปเดี๋ยวไปดูเสือกัน
โอ้นึกว่าหลงซะ
อย่าทิ้งอาหาร